เออ ใช่
โอ้
พระอาทิตย์สวยมากเลย สีฟ้า สีฟ้า สี สีอะไร สีชมพู
สีส้ม
สีส้ม อืม ไป วังปูสวัสดีค่ะ คุณวังปู
เจ้าเอ๋ย
อ่าน้องตองรำนะทุกคน น้องตองรำ
ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง สิ่งใดนึกให้สมปอง อย่ามีมนมองทางกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้าย คือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ
สวัสดีพี่บุญช่วยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อย ลูกหลานปู่สิลำลง ขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้อง มองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทาน องค์พระโคดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอก คุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกซา เทวดาก็ได้ยอง
สวัสดีพี่วัฒนาค่ะ
ขอทอ
คุณ ซี อีซี
งนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย
สวัสดีค่ะ คุณนันทนาบอกสวัสดีค่ะ
เจ้าเอ๋ย
แอดแอนสวัสดีค่ะ
เจ้าเอ๋
เรามาชมการรำของน้องตองนะคะทุกคนนะคะค่ะ
ย เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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 
ปรบมือรัวๆงดงามมากค่ะ โหพระอาทิตย์ ขอบคุณมากนะคะที่ไม่ทิ้งลุงป้าโอ้จ้ะ คุณอาดำสวัสดีค่ะ คุณสุภาพรสวัสดีน้องแอนค่ะ สวัสดีค่ะ
ละเพราะว่าทอนั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดง จำปา นี ประทับดง จำปา นี โอ้ยนอชายเพราะเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมพี่สักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญปูปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมายยี่สิบสามเวลาบอกเกินหกทุ่มเช้ามังหุ่มตุ้มกันน้องพี่สิบแปดมิย่อนี่หกหานั่นพ่อสอ โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลยจิตเคยมีแค้นเครื่องขุ่นให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไปการให้ใดๆในโลกอย่าพ้นทุกโศกต้องให้อภัยทานชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดงขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอชายฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามสามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ่อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอนทุกอยากหอนลำบากปันใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเรื่องเลื่อยเอาอาเอื้อยให้ทำบุญสั่งก่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแอีหลี จากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้ายเออ
อ๋อค่ะคุณแม่ ยาชีค่าแก๊สครัวกลางส่งมาแล้วที่เปรี้ยวจ้าคุณแม่คะเดี๋ยวบอกให้นะคะ เดี๋ยวบอกยาชีให้ ถ้านึกได้ไปแก้บนเสียนะโอ้จ้า ป้านงปาเนช้างไปบนไว้หรือเปล่า
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อ๋อ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ปาเนช้างไปบนไว้หรือเปล่าคะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เชลโอเคสวัสดีค่ะพี่วัฒนาคุณมนต์สวัสดีค่ะคุณอดัมสวัสดีพี่แอน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
คุณชิวชิวสวัสดีค่ะคุณวัฒนาคุณสมเด็จ คุณนวรัตน์สวัสดีค่ะ คุณนันทนาสวัสดีค่ะ คุณพีจีสวัสดีค่ะ คุณนงเยาวสวัสดีค่ะ คุณเอ็นโอนะคุณคุณน้อยเหรอคะสวัสดีค่ะ คุณ เอส ไอ พี สวัสดีค่ะ อ่ามาดูงานรำนะ ช่วงเย็นๆนะทุกคน อ่าตะวันรับขอบฟ้านะ สวยมากๆเลยนะฮะ อ่า นางรำก็สวยนะคะ ทุกคน โอ้ยอยากอาบน้ำ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชู
คุณรอสวัสดีค่ะแอนคนสวยสวัสดีค่ะคุณเอ็นเอไอสวัสดีค่ะ
ให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา บันดล ทางเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อวายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรง
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณเอฟซีทุกท่านนะฝากสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ที
ไทยบ้านละแม่นอยู่เย็น
พี Coffee ที พีโก ในช่อง
สู่คนละสู่คนเฮา
นะแอนแฟมิลี่ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับลุงป้านะ
สู่คนละสู่คนเฮา
ด้วยการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์นะคะ เป็นกำลังใจด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ